เราเดินเข้าไปในซุ้ม ผ่านประตู โต๊ะเรียงราย งานเลิกแล้วเราก็ เดินตามเข้าไป ดูว่า ตรุษจีนที่นั่ง นักท่องเที่ยวเยอะมาก ก็ต้องค่อยๆไป เพราะว่าการจราจรก็ อย่างที่เห็น โอเค เอ่อ โอเค อ่ะ เราจะเดินไปที่หางมังกร แล้วก็ เข้าไปในงานดูซิว่า เป็นยังไงบ้าง
Non, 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 au milieu de la rangée.
อ่า ตรุษจีน เยาวราช บางกอก มีของเล่นของที่ระลึก อ่า ไชน่าทาวน์ เยาวราช อ้าวเราจะมาดู นี่ก่อน ใครอยากมาถ่ายรูป มาได้จุดนี้ อ่าแล้วก็วนซ้าย วนซ้าย พระเทพกลับแล้ว เอ่อ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆดูซิว่า ตอนนี้ เขามี ดนตรีมีนักร้อง คณะอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน สงสัยเราจะเข้าได้เท่านี้แหละ เข้าไปนู่นคงไม่ได้เพราะว่า ดูอย่างภาพอย่างที่เห็นเนาะ เออ อ่ะ บรรยากาศอันนี้ศาลเจ้า โรงพยาบาล เทียนฟ้ามูลนิธิ อ้าวบรรยากาศ